ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะเป็นช่วงเวลาผสมพันธุ์ของต่อหัวเสือ ฤดูกาลนี้ต่อหัวเสือจึงมีความดุร้ายเป็นพิเศษ หากโดนต่อยเพียงนิดเดียวค่ะ ก็อาจเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตได้ เมื่อวานนี้นะคะ นักล่าสัตว์ชนเผ่าปู้หนง เมืองผิงตง ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตอู่หลิง ได้ทำการกำจัดรังต่อหัวเสือค่ะ ขนาด 60 กิโลกรัม ภายในรังต่อนะคะ มีต่อหัวเสือกว่า 20,000 ตัว ซึ่งในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ นักล่าสัตว์ชนเผ่าปู้หนง สามารถล่ารังต่อหัวเสือได้ถึง 15 รัง สถิติกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมืองผิงตงพบว่า ปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม มีการกำจัดต่อแตนผึ้งทั้งหมดนะคะ 546 รายการ เฉพาะเดือนสิงหาคมค่ะ มีกรณีร้องเรียนนะคะ ให้ไปกำจัดต่อแตนผึ้งถึง 227 รายการ ดังนั้นจึงขอเตือนให้ประชาชนค่ะ ที่จะเข้าไปทำกิจกรรมในป่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้ ควรสวมเสื้อผ้าสีอ่อนๆ หลีกเลี่ยงการฉีดน้ำหอม ตื่นตัวตลอดเวลาและอยู่ให้ห่างจากรังต่อ มณพร ชัยวุฒิ ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน